สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ ดูสภาพหลังบ้านสิคะแย่มากๆเลยนะคะ ไปแค่ vacation แค่สามอาทิตย์เองนะคะ กลับมานี่สภาพแย่มากๆนะคะ ก็วันนี้จะมาเก็บผักขมนะ เก็บก่อนนะคะ เก็บผักขมก่อนก่อนที่จะเอาจะถอนออกนะคะ เพราะว่าหนามากๆเลยนะคะ ก็มาช่วยเก็บผักขมนะคะ อุ้ยยุงเยอะจัง สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาเก็บถั่วนะคะ เก็บถั่วจะไปผัดพริกแกงกันนะคะ ดูหลังบ้านก่อนนะคะ ช่วงนี้สวยแล้วจ้า ผักบุ้งก็สวย ผักบุ้งก็กินหลายรอบแล้วนะ ขึ้นตลอดเลยนะคะ ช่วงนี้ฝนตกเนาะ มันก็จะขึ้นง่ายนะคะ ผักบุ้งขึ้นง่ายมากนะคะ แล้วก็ต้นก็สูงด้วยนะ เห็นไหม สูงมาก ฝั่งเนี้ยสูงมากเลย <laughs> สูงมากๆเลยนะคะ ผักบุ้งสูงมากๆเลยนะคะ ดอกเบญจมาศนะคะ ดอกเบญจมาศ สวยมากค่ะ ยุงเยอะเชียวค่ะ <laughs> Okay, be careful, mosquito bite you.
วันนี้มันจะเก็บถั่วยาวนะคะ เส้นแก่ๆนี้เราจะเก็บไว้เห็นไหม ยาวมาก เส้นนี้ยาวมากๆเลยนะคะ สวย อันนี้ก็เป็น ตัวสั้นนะ ตัวสั้นตัวยาวเนาะ
Andre, Mommy,
ฮะ
I can't find my black dress.
Somewhere near. ถาดของเราสิ ยาวมากเลยแหละนะ หัวอยู่ไหนเนาะ หาหัวไม่เจอ ว้ายาวมาก ยาวมาก ยาวสุดๆ อ้ายยุงเยอะ ยุงเยอะมาก สวยมากนะปีนี้ ถั่วอะไรสวยมากๆ ใช่ไหม แบบนี้เลยนะคะ ยาวยาว สวยสวย เอาไปตำอ่ะ น่าจะอร่อยเลยนะ เพราะว่ามันกำลังอ่า อ่อนเนาะอ่อน คืออ่ะไอ้ยะ อีกฟากหนึ่งอ่ะเยอะนะคะ ส่วนฟากนี้มันจะอยู่ข้างในใช่ไหม มันก็จะไม่แบบอ่า ไม่หนาเหมือนข้างนอกนะคะ ยาวแบบนี้เลยนะ นี่ โอ้ น่าจะพอกินแล้วมั้งเนี่ย นี่ก็ ถ้าไม่เก็บมันก็จะแบบแก่ไปนะ หิวมาก อายะ ค่ะ มีทั้งแบบยาวๆนะยาวมากๆเลยแหละ ชอบสุดๆเลยนะ พันยังกับนี่ เป็นงูเลยอ่ะเดี๋ยวให้ดู พันมาก <laughs> พันจนแบบ <coughs> เลี้ยวเลื้อยไปเลยนะนะ เห็นไหม เห็นไหมเนี่ยโอ้พันอย่างนี้เลยอ่ะ อันนี้คือถั่วยาวนั่นนะ <laughs> แต่ว่าพันอย่างนี้เลยอ่ะ ดูมันอ่ะ โห สุดยอดมากนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย อืม เอ้ยอย่าพึ่ง พันเลี้ยว เลี้ยวไปนั่นไปนี่เลย ไอ้ข้างบนก็เลี้ยวเหมือนกันเนี่ยอ่ะ อือหือ น่าจะพอกินแล้วแหละฮะ นิดเดียวแล้วก็โอ้โหกินไม่หมดแล้วน่ะ แต่ถ้าสมมติเราไม่เก็บใช่ไหมมันก็จะแก่เนาะ ตัวเส้นนี้ น่าทาน เส้นกำลังละอ่อนแบบนี้จะอร่อยนะไม่มีเมล็ดข้างในเลยนะ อืม อีกฟางหนึ่งซิมีหรือเปล่านะเมื่อวานก็มีอยู่นะ นี่เห็นไหม อันนี้ก็ยาวเหยียดเลยค่ะไปถึงพื้นเลยค่ะ ดูเส้นนี้สิยาวเหยียดไปถึงพื้นเลยอ่ะเนี่ย ยุงเยอะ ยาวมากๆ อันนี้จะแก่หน่อยแล้วนะ เก็บไว้นะ อันนี้มันจะเป็นสีขาวนะคะ แต่เส้นนี้จะเป็นสีเขียวเนาะ มันมีคนละพันธุ์กันนะ อันนี้สีเขียว เออนี่สีขาว แต่ว่าเราจะเก็บไว้นะคะ เป็นเมล็ดพันธุ์ปีหน้านะคะ เพราะว่าต้นมันสวยดีอะนะคะเยอะอยู่เยอะอยู่ยาวมากๆ นี่เลยค่ะ ยาวมากยุงยุงยุงได้แบบนี้เลยนะคะ เยอะมากเลยจ้า เยอะสุดๆนะ แล้วก็ยาวเยอะด้วยนะคะ ยาวยาว Hello my friends ไป มาทำอาหารกันนะคะ Yeah, it's raining. It's raining, it's raining, baby. ยาวมากนะคะ Rain, rain.
Mommy,
อืม What? That's a bite.
Daddy, me, back. Mommy,
จ้า
me, back.
It's back home.
No! These shoes are too bright!
Rain, rain, go away.
Mommy, this is the fit.
Does it fit?
This is the this is the outfit.
With the pen that I give to you to to
Yeah, yeah. I'm like, obviously, I'm gonna. I have like three of them on my bed, but I'm not gonna wear them right now. That's a lot of work. This is just how it looks.
Mm. That's fine.
I need a lint roller, bro. Look how much lint. Look how much lint is on this bed. This blanket.
นี่ก็ใส่กูลูก camera ปอปุ่งอ่ะ
You can see that, but you can't see your face.
It's okay. Zooming out so I when I chop.
It's zoomed out already. It's zoomed all the way out. But this is the fit, Mommy.
Okay, that's nice.
But look how bright the shoes are.
Mm-hmm. Yeah.
It's zoomed out.
Okay, bye. ฝนก็ตกแดดจะออกแล้วฉันจะทำยังไงกันดี ลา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 ฝนตกแดด
I saw.
ฮะ
I saw.
ปัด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 เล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 โอ้เหลือเส้นหนึ่งเนี่ยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ don't touch my knife. เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ hand off baby. เอ้ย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  hand off. เป็นไรเดี๋ยวแป๊บหนึ่งจะไปล้างต่อ baby.
Hey!
Hi. เดี๋ยวไปเก็บกระเทียม กระเทียมโทน พาทุกคนเก็บกระเทียมโทนก่อน
Mommy.
เมื่อวานเขียนกระเทียมอยู่นะนี่ กระเทียมโทน ไปไหนแก่นละอันนี้ของปีที่แล้วที่ปลูกกระเทียมโทนนะเนี่ยน่าจะพอแล้วแหละสามแก่นเนาะกระเทียมโทนอันนี้ก็เทียมเหมือนกันนะเนี่ย <coughs> เอาออกไม่หมดนะมันอยู่ในมันอยู่ในดินนี่แหละนะกระเทียมโทนนะคะของปีที่แล้ววันก่อนเพิ่งไปเห็นมาเนาะก็อันนี้ก็เลยอ่ะเอาไปเก็บซะเลยนะจะได้แบบไม่ต้องเสียเวลานะ Garlic นะคะ Garlic that I planted last year.
I already take some out, but I didn't see that, so that's why. Using garlic. This on my bean. Okay, come on, go cooking.
No.
ฮะฝนตก ฝนตก I know, rain, rain now. This isn't เสียบท่าเนี่ย.